ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เหตุให้มีการเกิด ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับภพภูมิหน้า ยี่สิบห้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ สิบแปด หน้าที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ข้อที่ แปดร้อย วัชชะ เราย่อมบัญญัติความบังเกิดขึ้น สำหรับสัตว์ผู้ที่ยังมีอุปทานอยู่ ไม่ใช่สำหรับสัตว์ ผู้ที่ไม่มีอุปทาน วัชชะ เปรียบเหมือนไฟ ที่มีเชื้อ ย่อมโพลงขึ้นได้ที่ไม่มีเชื้อก็โพลงขึ้นไม่ได้ อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น วัชชะ เราย่อมบัญญัติความบังเกิดขึ้นสำหรับสัตว์ผู้ที่ยังมีอุปทานอยู่ ไม่ใช่สำหรับสัตว์ ผู้ที่ไม่มีอุปทาน พระโคดมผู้เจริญ ถ้าสมัยใดเปลวไฟ ถูกลมพัดหลุดปลิวไปไกล สมัยนั้นพระโคดมย่อมบัญญัติซึ่งอะไรว่าเป็นเชื้อแก่เปลวไฟนั้น ถ้าถือว่า มันยังมีเชื้ออยู่ วัชชะ สมัยใดเปลวไฟ ถูกลมพัดหลุดปลิวไปไกล เราย่อมบัญญัติเปลวไฟนั้น ว่ามีลมนั่นแหละเป็นเชื้อ เพราะว่าสมัยนั้น ลม ย่อมเป็นเชื้อของเปลวไฟนั้น พระโคดมผู้เจริญ ถ้าสมัยใด สัตว์ทอดทิ้งกายนี้ และยังไม่บังเกิดขึ้นด้วยกายอื่น สมัยนั้นพระโคดมย่อมบัญญัติซึ่งอะไรว่าเป็นเชื้อแก่สัตว์นั้น ถ้าถือว่า มันยังมีเชื้ออยู่ วัชชะ สมัยใดสัตว์ทอดทิ้งกายนี้ และยังไม่บังเกิดขึ้นด้วยกายอื่น เรากล่าวสัตว์นี้ว่ามีตัณหานั่นแหละเป็นเชื้อ เพราะว่าสมัยนั้น ตัณหาย่อมเป็นเชื้อของสัตว์นั้น